เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านรัสเซียค่ะโดยก่อนหน้านั้นไม่นานค่ะเซเลนสกี้ก็ได้ออกแถลงการยอมรับนะคะว่าข้อตกลงยุติสงครามกับรัสเซียยังอีกยาวไกลมากๆแต่เขาก็คาดหวังว่าประเทศของเขาจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐต่อถึงแม้ว่าการเจรจาข้อตกลงแบ่งปันผลประโยชน์แร่ธาตุหายากกับสหรัฐเพิ่งจะล่มแบบไม่เป็นท่าเพราะความสัมพันธ์กับสหรัฐเป็นมากกว่าความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวค่ะหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาการเยือนทำเนียบขาวของเซเลนสกี้ต้องยุติลงกลางคันแล้วก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกจากนั้นเซเลนสกี้ก็เดินทางไปยังอังกฤษนะคะซึ่งผู้นำยุโรปก็รีบหาจุดยืนร่วมกันเกี่ยวกับยูเครนในการประชุมฉุกเฉินแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าพวกเขาจะสนับสนุนยูเครนค่ะ
คุณผู้ชมครับในขณะที่มุมมองของรัสเซียตอนนี้ก็มองไปในทิศทางเดียวกันกับทางสหรัฐนะครับมองว่าทางยูเครนและยุโรปนั้นไม่ได้ต้องการสันติภาพนะครับล่าสุดในทางเดมิซี่เปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวครับถึงการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาว ก็บอกว่ายูเครนมีความชัดเจนว่าไม่ได้สนใจสันติภาพเลย เปสคอฟนั้นบอกว่าในขณะที่มอสโกและวอชิงตันต้องการจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพแต่ว่าเซเลนสกี้ต้องการให้การสู้รบในยูเครนดำเนินต่อไปนอกจากนี้เปสคอฟครับยังกล่าวว่ายุโรปต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับสหรัฐราบรื่น และก็บอกด้วยนะครับว่าการประชุมสุดยอดยูเครนที่อังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีจุดหมายเพื่อบรรลุสันติภาพแต่เพื่อสู้ต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์แสดงให้เห็นชัดเจนว่าการจะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับยูเครนนั้นยากเพียงใดระบอบการปกครองเคียฟและเซเลนสกี้นั้นไม่ต้องการสันติภาพพวกเขาต้องการให้สงครามดำเนินต่อไปดังนั้นในสถานการณ์เช่นนี้แน่นอนว่าความพยายามของวอชิงตันและความพร้อมของมอสโกเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าขาดองค์ประกอบสำคัญไป ในขณะที่ประเทศจีนครับล่าสุดก็มีท่าทีต่อเรื่องนี้แล้วยืนยันว่าหวังว่าฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหายูเครนจะสามารถหาทางออกที่ยั่งยืนได้ หลินเจี้ยนครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกว่าจีนนั้นมุ่งมั่นที่จะมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการส่งเสริมสันติภาพและยุติวิกฤตยูเครนทางการเมืองนะครับ
ในขณะเดียวกันค่ะผลสำรวจของชาวยูเครนล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าหนุนเซเลนสกี้ให้สู้ต่อถึงแม้ว่าสหรัฐจะไม่ช่วยนะคะนี่คือการรายงานของรอยเตอร์ที่รายงานผลสำรวจล่าสุดที่จัดทำโดยบริษัทวิจัยของยูเครนเผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะปรากฏว่าชาวยูเครนยังมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ต่อไปเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากภายนอกโดยไม่คำนึงถึงการสนับสนุนจากสหรัฐนะคะซึ่งมีผู้ตอบแบบสอบถามมากถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าสามารถปกป้องดินแดนของยูเครนได้โดยไม่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐขณะที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ หมายความว่าชาวยูเครนโดยรวมจะยังคงสนับสนุนเซเลนสกี้ถึงแม้ว่าจะมีความตึงเครียดระหว่างประเทศ และระหว่างยูเครนกับสหรัฐมากมาย ซึ่งผลสำรวจนี้ก็เน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในมุมมองของยูเครนที่มีต่อสหรัฐนะคะ มีผู้ที่ตอบแบบสอบถามเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่มองว่าสหรัฐเป็นประเทศที่เป็นมิตร ในขณะที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มองว่าสหรัฐเป็นศัตรูนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจที่ได้เห็นว่าประชากรชาวยูเครนได้เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับสหรัฐใน